ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตะหิงตะหิงตาธรรมะธมาะนีนาะพวันเตปูชิตาโสตทิงกรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชานาวากาจพิขโวสารามิกาธานปตีอุปาสกา ขามาจาเทสานิขามาจาอิสราสัปปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาพุทชาเยปิจักอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัถธวปปาติกายินยานกลงธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิดทุกขาาัสสะกรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมู ธรรมธทราจปุคลาสังโคโหตุสมาโควะอัฏฐายะหิตายะจะอัมเหรคตุสัมธรมโมสัมเหปิธรรมจาริโนอุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปปาปเวทิเตประสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารัง ปเวฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุทิภาวายะสัตตานังสมิทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตารชังนิจจังรักขันตุปุตตะกังเอวงังธรรมเมนะราชาโนประชงังรักขันตุสัพพทาทุกขปัตตาจนิทุกข,ขา พยาปต,ตาจนิพยาโสกาปตตาจนิโสกาโหนตุสภพปิตานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสามพตังปุญญะสัมปทังสเพทเทว,วานุโมทันตุสภะสามปฏิสิทธิยาทานังตะทันตุสัทยาสัทยายะสี่ลังละขันตุสัพทาภาวนาพิระตาโหนตุ ขันตุเทวะตาคตาสเพ,พุทธ,ธาพระปัตตาปัจเจก,กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพาเทวตาสัพคุทธ,ธานุภาเวนะสตีขนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสวดทีโคนตุนิรันตรงโหตูสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสวดทีโคนตุนิรันตรง ด้วยอนุภาพแห่งสัตว์จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ควรจับทุกภัยทางปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการส,าสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว ปวดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวายคู่แปดตลอดจนวัตถุมงคลทางปวงที่3มสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแหพ่งขปริตจงสำเร็จเสร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทิน